สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดแต่งต้นเคลนะคะ แล้วก็จะมาเก็บเคลบางใบไปรับประทานด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้นเคลก็สูง แล้วก็ใบ บางใบก็สามารถที่จะตัดไปทำอาหารได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่ ขี้เถ้าเพื่อบำรุงดินแล้วก็ไล่แมลงด้วยนะคะ ค่ะ มาตัดเคลกันค่ะ ผักเคลค่ะ หรือคะน้าใบหยิก ซึ่งมี คุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ได้รับฉายาว่าเป็นราชินีของผักใบเขียวนะคะ มีคุณค่าทางอาหารสูงจริงๆ ได้รับการวิจัยจากสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาตัดผักเคลค่ะ ให้ดูต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเคล สมบูรณ์มากเลยนะคะ ไม่มี ไม่มีเพี้ยเลยนะคะเนี่ย ดิฉันจะให้ดูนะว่า เนี่ยค่ะ ใต้ใบเนี่ยไม่มีเพี้ยเลย ปกติแล้วเนี่ยผักเคลเนี่ยจะเป็นผัก หรือคะน้าใบหยิกเนี่ยที่เขาเรียกว่าคะน้าใบหยิก เพราะว่าลักษณะคล้าย คะน้าบ้านเรา แล้วก็มีรสชาติเหมือนกับคล้ายๆผักคะน้าบ้านเรา แต่ว่า ขอบขอบใบเขาเนี่ยจะหยิกนะคะ เนี่ย ขอบใบจะหยิกเขาก็เลยเรียกว่า คะน้าใบหยิก มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ให้ดูเนี่ย ดูยอดเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ เคล็ดลับการปลูก ไม่ยาก ปลูกง่ายให้คิดถึงว่าเราปลูกผักคะน้าบ้านเรา ปลูกง่ายแต่การดูแลการดูแลรักษานั้นยากมากๆ เพราะว่าแมลงชอบกิน เพี้ยอ่อนนี่นะชอบมาอยู่ใต้ใบเนี่ย แล้วก็ ผีเสื้อชอบมาไข่อยู่ใต้ใบหรือตามซอกใบ บางทีเราจะเห็นหนอนขึ้นเต็มเลยนะนะ แต่ว่าก็ไปล้างแล้วก็กินได้ ไม่ไม่ใช่กินไม่ได้ กินได้ แต่ว่าการดูแลรักษาหรือบำรุงเนี่ย ถ้าเรารู้ใจเขาหรือรู้ธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ยนะ เราก็จะปลูกได้ง่ายค่ะ เอ่อ ไม่ยาก ก็หนึ่ง ตอนนี้ตอนต้นเนี้ยมีอายุสองเดือนนะคะ สองเดือนนี่เดือนครึ่ง สองเดือนนี่เก็บใบกำลังรับประทานเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยกรอบ จะเอาไปทำน้ำสมูทตี้ปั่นผัดน้ำมันหอยหรือจะไปทำผัดสลัดได้หมดเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย ลองปลูกกันดูนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยปลูก เพราะว่ามัน มันมีโรคเยอะ พวกเพี้ยต่างๆเนี่ยลงเยอะเขาก็เลยไม่ค่อยปลูกกัน ทีนี้จะให้ดูนะคะว่าเนี่ยต้นเหมือนคะน้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเหมือนผักคะน้านะคะ การดูแล เดี๋ยวดิฉันก็จะ เอ่อบอกว่าการดูแลนี่ดูแลยังไงนะคะ เอ่ออาจจะดูเหมือนร่มหน่อยไม่ค่อยมีแดด ไม่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยในแปลงผักบ้านเราเนี่ยอาจจะมีต้นต้นจันทร์ต้นใหญ่ของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาจะขึ้นในช่วงเช้าเนี่ยมันก็จะบัง บังแดด ผักก็เลยจะไม่ค่อยได้แดดนะคะ ก็เลยจะมืดๆหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าการตัดแต่งนั้นทำยังไง เอ่อการบำรุงดูแลนะคะ โคนต้นเนี่ยเราต้องไม่ให้มีหญ้านะคะ เนี่ยถ้ามีถอนหญ้าออกให้หมดค่ะ เนี่ยโคนต้นต้องให้สะอาดนะคะ หญ้าพวกเนี้ย บางทีมีหญ้าเราก็ต้องถอนเพราะว่า หญ้าเนี่ยมันจะ มีมดแมลงเข้ามาอยู่ เราก็ต้องถอนค่ะ ถอนให้สะอาด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เนี่ยนะคะ ตามโคนต้นเนี่ยเราต้องดูแลให้สะอาดเลยนะคะ ไม่ให้มีพวกต้นไม้ มีหญ้า ถ้ามีหญ้าเราก็ต้องถอนทิ้งค่ะ แล้วก็ใต้ต้นนี่ต้องไม่ให้มีอะไร เดี๋ยวดิฉันจะตัดตัด อันนี้ออก ใบนี้ ใบนี้ถ้ารับประทานก็รับประทานได้ ใบนี้ถ้ารับประทานก็รับประทานได้ดูนะคะ ไม่มีเพียไม่มีอะไรเลย แต่ว่าดิฉันจะไม่กิน ดิฉันจะเอาไปให้ไก่กินนะคะ เพราะว่าเอ่อ มันให้มันสะอาดหน่อย มันอยู่ติดดินเกิน มันอยู่ติดดินเกินนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บไปให้ไก่ ดิฉันจะตัด เนี่ยค่ะ อันนี้ก็กินได้ ดูสิคะ ไม่มีเพี้ยเลย ดูแลอย่างดีนะเนี่ย ไม่ได้คุยนะ อันนี้มันอยู่ติดดินเกิน ดิฉันก็จะ ไม่ไม่กินดูนะ ไม่ได้คุยนะ ปกตินะเพี้ยมันจะเต็มเลยนะ ทีนี้ดิฉันก็จะตัดนะ ตัดไปรับประทาน การการตัดไปกินนะคะ ก็ต้องตัดใบล่างก่อนนะ นี่อันนี้จะเอาไปให้ไก่ ดิฉันจะตัดใบ ใบนี้ อย่างนี้ทานได้ค่ะ ใบนี้ทานได้นะคะเนี่ย เอาไปรับประทานได้ เนี่ยค่ะ ใบยังสวยเลย เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ นี่เหมือนกัน เนี่ย ไม่มีหนอนไม่มีเพี้ยเลย สุดยอดเลย ไม่อยากจะคุย เนี่ยนะคะ งามงาม ก็ตัดแต่งแบบนี้ค่ะ ต้นนี้ ใบที่มันติดติดดินมากเกินไปดิฉันก็จะไม่เอา เอาไปให้ไก่ ใบนี้ทานได้ นี่ก็ทานได้ ใบสวยๆ ตัด โอ้ สุดยอด ใครปลูกคะน้าเคลได้งามเนี่ยนะ ถือว่าเก่งมาก เนี่ยนะคะ ใบใบล่างๆเนี่ยติดดินเกิน ถ้าไม่แน่ใจว่าไม่สะอาดเนี่ยก็เอาไปให้ไก่ การตัดให้ตัดใบล่างไปรับประทานก่อนนะคะ เนี่ยใบล่างๆเนี่ยนะคะ เราต้อง ตัดออกให้สะอาดค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ บางทีบางคนเสียดาย ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า มันจะทำให้เกิดโรค จะทำให้เกิดโรคแมลงนะคะ ตัดเลยค่ะ อยู่ติดดินเกินก็เกิดโรคแมลงนะคะ ต้องให้ใบโล่งเลย ใช้มือเด็ดก็ได้ อย่างเงี้ยมันอยู่ติดดิน แบบนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย ถ้ามีเจอต้นไม้อย่างเงี้ยเอาออก ต้นหญ้าไม่ใช่ต้นไม้ อย่างเงี้ยตัดออกเลยนะคะ อย่าง อย่างนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ไม่มีเพี้ยเลยนะคะเนี่ย ที่มันต้นมัน ใบมันค่ะไม่ใช่ต้น ไม่ต้องเสียดายนะคะ นี่คือใบเคลที่เราทิ้งนะคะ อ่า ไม่ใช่ว่าทิ้งอะไรนะคะ จะเอาไปให้ไก่ เอาไปหั่นซอยๆ แล้วก็ให้ไก่กินค่ะ เพราะว่าบางทีมันแก่บ้าง มันมีเพี้ยบ้าง อย่างเนี่ยมีเพี้ยอยู่ใต้ใบ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เก็บไปให้ไก่กิน เพราะการดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ ส่วนตะกร้านี้ ตะกร้านี้ค่ะ เป็นผักเคลใบงามๆเลยนะคะ เราก็จะเอาไปผัดน้ำมันหอย วันนี้เมนูผัดน้ำมันหอยค่ะ สวยๆ ในตะกร้า ตะกร้าหวายเนี่ย ไม่มีเพี้ยเลย กินได้ดีมาก สรรพคุณเยอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปตั้งในร่มก่อน แล้วเดี๋ยวดิฉันจะมาบอกว่าดิฉันดูแลรักษายังไงนะคะ วันนี้เก็บแค่นี้ ทีนี้ดิฉันจะมาบอกว่าการดูแลรักษาอีกขั้นตอนหนึ่งทำยังไงนะคะ อันนี้ในกระป๋องนี่เป็นขี้เถ้านะคะ ดิฉันก็จะเอาขี้เถ้าเนี่ยมาโรยรอบๆต้น เนี่ยค่ะ ขี้เถ้าเนี่ยมาโรยรอบๆต้น ไม่ต้องโรยเยอะนะคะ ห่างๆหน่อย เพราะว่าป้องกันพวกแมลงพวกเพลี้ยก็จะเอามาโรยรอบๆต้น โรยนิดนิดนิดเดียว ขี้เถ้ามันเป็นด่างมีโพแทสเซียม ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ป้องกันแมลงศัตรูพืชได้ด้วยนะคะ บำรุงดินได้ด้วย จะใส่รอบๆต้นค่ะ การดูแลรักษา ต้นเคลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเก็บหมดแล้วเนี่ย ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ เหลือไม่กี่ใบก็พอค่ะ เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่ ต้นเคลนี่อยู่ได้เป็นปีนะคะ เดี๋ยวใบมันก็จะนั่นใหม่ดูนะ เนี่ย ไม่มีเพี้ยไม่มีหนอนเลย งามมาก สุดยอด ถ้าเรารู้ใจรู้ธรรมชาติของเคล การปลูกเคลก็ไม่ยาก ใบนี้ก็เก็บกินได้ ใช้ใบเด็ด ใช้มือเด็ดก็ได้นะคะ อันนี้ก็ ใช้มือหักก็ได้ อันนี้ อันนี้ก็ได้อีกใบหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามือหักแล้วมันฉีกเราก็ใช้กรรไกร ตัดแต่งนิดนึง ค่ะ การดูรักษา ต้นเคลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ